เทียนสามด้ามมีสามความหมาย ด้ามหนึ่งแทนความหมายของเจ้าสาวที่มาจากครอบครัวกำแพงเพชร อีกด้ามหนึ่ง แทนความหมายของเจ้าบ่าวที่มาจากครอบครัวพระนครศรีอยุธยา ส่วนตรงกลางนั้น หมายถึงการที่เขาทั้งสองคนได้โคจรมาเจอกัน ได้พบกัน ได้เรียนรู้กัน และแน่นอนว่า เมื่อตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตร่วมทางเดินกันและกัน นั่นหมายความว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิต เขาจะฝากไว้ให้กันและกัน ดูแลกันและกัน และจับมือกันไปแบบนี้ตราบนานเท่านานค่ะ แสงเทียนนั้นเปรียบเสมือนแสงสว่างในการส่องนำทางของชีวิตคู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ชีวิตคู่หรือคู่ชีวิต ล้วนแล้วแต่มีบทเรียน ล้วนแล้วแต่มีตัวอย่างให้เราได้ดู วันนี้บ่าวสาวไม่ต้องไปดูที่ไหนไกลค่ะ ดูคุณพ่อ ดูคุณแม่ ดูญาติพี่น้องเป็นตัวอย่างได้ และดิฉันเชื่อว่า ทั้งสองจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ ในการครองชีวิตคู่ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ และในลำดับต่อมานะคะ ขอเชิญคู่บ่าวสาวนั้น ได้ตัดเค้กมงคล เค้กเป็นสัญลักษณ์ของอาหารมื้อแรกที่คู่บ่าวสาวจะได้รับประทานด้วยกัน หลังจากเข้าพิธีแต่งงาน รสชาติของเค้กหอมหวานค่ะ ก็เป็นการอวยพรให้ชีวิตรักนั้นมีแต่ความหอม มีแต่ความหวาน มีแต่ความอบอุ่นหัวใจ แน่นอนว่าชีวิตคู่ไม่ได้หวานตลอดไปค่ะ ต้องมีบางช่วงบางตอนที่มีกระทบกระทั่งกันบ้าง แต่อยากจะบอกว่า ให้จดจำวันที่เรา มีวันนี้ ให้จดจำวันที่เรามอบความรู้สึกดีๆให้กันและกันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นึกถึงวันนี้เข้าไว้ค่ะ ใจความสำคัญของความรักนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึก แต่มีในเรื่องของ การเข้าใจกัน ใส่ใจซึ่งกันและกัน และที่สำคัญเลยค่ะ การให้เกียรติกันและกันนั้น เป็นสิ่งที่จะช่วยเสริมสร้างพลังของความมั่นใจ ให้ทั้งคู่ได้ก้าวต่อไป ในอนาคตที่สดใส และขอเสียงปรบมือดังๆเพื่อแสดงความยินดีให้กับเขาและเธอด้วยค่ะ